สวัสดีตอนเช้าครับ ท่านผู้ชม สวัสดีพี่น้องป้องปาย ทั้งหลายครับ มื้อนี้ตอนเช้า ก็ พาท่านผู้ชมมา อัปเดตสวนเกษตรแดงครับพี่น้อง นาแปลงน้อยนะครับ เขาก็เริ่มงามแล้วครับ พืชมีทุกอย่างครับ นี่ยอดดอกแคพี่น้อง ครับแต่ว่ามีช็อตเด็ดอยู่ครับ อยู่หลังบ้านยายแดงครับ ยายแดงพี่น้อง บังเอิญไปเจอเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกมันเกิดอยู่โพนปวก ไปเบิ่งกันครับ นี่ครับเห็ดปวก พี่น้องยายแดงกำลังสิเอาอยู่พี่น้อง เห็ดปวกตาบพี่น้องเห็ดปวกตาบ ดอกบักใหญ่เลยครับ
ต้องเอามีดมาเอาน้ำมาขูดขา
ดอกใหญ่นะครับเกิดอยู่โพนปวกข้างบ้าน นี่อีกดอกหนึ่งครับ พี่น้อง นี่ครับดอกหนึ่งครับ คิดว่าจะมีหลายดอกอยู่ครับ ในหญ้านี่ในภูมิหญ้า ยายแดงกำลังขุดเอาครับพี่น้อง นี่โอ้ยเบิ่งไงพี่น้อง <laughs> เงาดอกไหม ขาบักใหญ่ ไปแล้วดอกหนึ่ง
โอ้แต่
ต้นนี้ครับพี่น้องเอาต้นนี้ ดึงหญ้าก่อน ได้3-4ดอก ต้นน้อยหมดนะพี่น้อง เห็ดปวกตาบเกิดอยู่หลังบ้าน ก็ได้กินทุกปีนะครับ ถ้าฝนตกเพราะมันเอาฝนตกก็ออก
อืม
ขาดอีกโอ้
ไม่หมดแล้วนี่มันปวกเจาะ
นี่ครับดอกยางไงครับ
จีเมื่อกี้
ดอกยางไงพูดไปเอาอีกดอกนึงครับเจอดอกนึงอยู่พูดพี่น้อง นี่ดอกนึง นี่ครับ มันเกิดเป็นหมู่ครับเห็ดปวก
อืมทำเสียง
เห็ดปวกตาบอันนี้เพื่อนเห็ดปวกตาบ ดังโกะมาหนึ่ง เสียงเงามันขาดนี่ครับ ดอกอ้วน พี่น้องหาไปหามาเจอบักหลายครับบัดนี้ นี่อีกดอกนึงพี่น้องนี่อีกดอกนึง
เตะเมื่อกี้หัวสักนะ
ดอกนี้ต้องเงาใหญ่นี่
อืม
นี่ครับ
ใช่เห็นไหม
พูนครับนี่
มันต้องอยู่
ไปเอาอีกพี่น้อง
ในใหม่ดิจ้ะ
เฮ้ยอะไรมันหนีนั่นไหม
เอ้ยมาไปไหนไป อัน
ครับหาไปหามาออกบักหลายครับนี่ดอกนึงครับพี่น้อง โอ้ได้แกงครับมื้อนี้ได้แกง
อืม
พูดนะโอ้ขาไหม โอ้พี่น้องตรงนี้ เห็ดปวกออกที่หลังบ้านพี่น้องเอ้ย นี่ครับ
ทิ้งมาเสยไหน
นี่ครับนี่ มีดอกนึงครับ นี่อีกดอกนึงนี่ แตกมันอยู่มันยาอยู่นี่อีกดอกนึงนี่
แหมมันเหยียบติ
นี่ โอ
อ่ะถือ้
ผลงานมื้อนี้ได้หลายอยู่ครับ
ไอ้เจ้านั่นมันมุดระวังมดแดง จิมมี่จิมมี่ ทิมหมาเสย
หมาหน่อยกับขี้ดื้อครับอยากมาน้ำเขา โอ้ยจิมมี่ มาหน่อยมาเก็บเห็ดพี่น้อง <laughs> มาหน่อยมาเก็บเห็ด
มันต้องอยู่น้ำขอนนี่หรอฮะ
ค่อยๆหาอะไรไป พี่น้อง โอ้ นั่นอีกนี่อีกนี่อีก มันต้องนี้เยอะมันต้องนี้เยอะ ยายแดงขุดเอาห่อนเงามันพี่น้อง เคลียร์แล้วครับเคลียร์หาแล้วครับบัดนี้
เตะสาสายว่าเห็นอยู่ใส่บ่
ย่างเตะดอกเห็ดกับบ่ฮู้เรื่อง เจออีกแล้วครับ เจออีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ โอ้ดอกแตกดอกแตกเอามึงนี่เอาก้อนนี่ เออ นั่น สองดอกคุณน่ะ คุณน่ะสองดอกคุณน่ะ
เออแบบนี้เมื่อวานจะเห็นเคลียร์สายสาย
พี่น้อง
หาที่แตกๆนี่อุ้ย ของมือปากบ่
หาไปหามาสิได้แกงแล้วพี่น้องน้ำเช้าได้แกงเห็ดแท้ครับนี่นี่ก็ได้แกงนึงแล้วนี่ อีกแล้วพี่น้องเจออีกแล้ว <laughs> เจออีกแล้วพี่น้องพูดนะ
กบกับปลาจ้ะ
เก็บเห็ดปวกอยู่ เก็บเห็ดปวกอยู่ <laughs> นี่อีกครับนี่อีก เหยียบยายแดงเหยียบดอกแตกแล้ว
บ่ทันเห็น สองดอก
สองดอกครับ สองดอกพี่น้องสองดอก หาหมดเลยนั่นหาไปหมดเลย
เอ้า เฮ็ดเองติ
มันออกทุกปีนั่นแหละ
พวกดอกห้อยเพิ่นกลนเอาอะ อย่าเอาหากเบิด
มันบ่ตอนแรกบ่เห็นลุงเตะซ้ำ
ฮะ
ตอนแรกเหยียบ
ตอนเห็นตอนแรกบ่เห็นเหยียบ
ดอกแรกก็เตะแล้ว
เอ๊ะแล้ว
กบ
ฮะ
เธออันนี้เธอบ่เห็นเตะเนี่ย
ฮะ ได้ละ
ปะ
นั่นแหละครับหึ
เธอบ่เห็นดอกนี้เด้นี่
บัวมี ยังเหยียบตัวหันไหมถอรัดเหยียบตัวหนึ่ง
ได้ละ เอ้ย
นี่แม่นี่แม่นี่แม่ดอกมาเลยมานี่แม่
ถ้าใช่ตะแก้วเดี๋ยวจะให้ตะแก้วเบิ่งผมจะเปิด YouTube เบิ่งใส่เบิ่งมันเข้าบ่
นี่นะ เขา
ใส่ใส่พอ
นี่
เออเอาใจก่อนเนี่ยมันผู้อื่นเขาสิเบิ่งบ่เห็นหงคือเฮา
นี่เด้ นี่เด้
ดอกนี้
พ่อกู
จะเป็นดอกสอง
ครับตอนนี้กำลังเก็บเห็ดปวกใส่กันนี่ครับพี่น้อง มีพี่น้องเพิ่นมายามพอดีเลยเพิ่นมาเก็บเห็ดปวกซอย
โอ้คักปวด
<laughs> เพิ่น โอ้เอาโชว์แน่โชว์แน่ โอ้ <laughs> ดอกเป็นไงครับพี่น้อง
ของจริงของแท้ครับ ของจริงของแท้ครับบ่ได้
<laughs> เออ
พูดได้คุยครับ
เออ อันนี้เพาะเองครับอันนี้เพาะเอง
โอ้พยายคอง เอ้พยายคองไม่ใช่แดงเฮานี่ ของแท้เห็ดบวกตาบ เดี๋ยวเอาชัดๆให้เพิ่นกันให้พี่น้อง
เอาชัดๆเอาชัดๆเอาชัดๆ
เบิ่งน่ากินบ่
ดอกอ้วนอุปุเลยพี่น้องไง
โอ้ ยของแท้ครับ
โพสนี่แหละครับออกประจำ
ผมมายามเพิ่นผมก็ได้มาเบิ่งน้ำเพิ่นอยู่นี่ล่ะ
เออ
สองเท่าคนเฮ็ดนี่ ฮะ
ครับอัปเดต นาแปลงน้อยยายแดงครับพี่น้อง นี่ครับนาแปลงน้อยยายแดง เขียวครับ เพิ่งดำไปประมาณ2 อาทิตย์นี่พี่น้อง ยายแดงก็เลยเอา ผ้าดางมาล้อมไว้ครับ <coughs> นี่ก็อีกแปลงหนึ่งพี่น้องนี่ นี่ครับเขายางงามเลยครับ เขียวชะอุ่ม ต้นกล้วยก็กำลังงามพี่น้อง นี่ครับต้นกล้วยต้นนี้ก็เป็นพันธุ์ กล้วยเขากำพี่น้อง ต้นนี้ว่าสิขายมันสิได้ว่าจัก200,000พี่น้องต้นนี้ โอ้งามพี่น้อง ดอกไม้ก็มี คือเบิ่งเด้อพี่น้องในนาแปลงน้อยยายแดงที่มีอหย่างไง <coughs> อยู่ในนี่มีกบมีปลา นี่ครับมีกบมีปลา เดี๋ยวอาหารให้ปลาครับ ปลานะปลาดุกครับพี่น้องปลาดุก ตัวใหญ่แล้วครับ กบก็มีครับกบอ่ะ นี่ครับกบนี่ครับกบ กบพี่น้องกบ นางตูดหมูดด้วยนะครับ นางเสยครับพี่น้อง <laughs> ปลาดุกก็กำลังกินเงี้ย
นี่นอนเฝ้าเห็ดปวกแต่
นาแปลงน้อยครับนาแปลงน้อยยายแดงได้ผลอยู่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็สิรอผลผลิต อย่างเดียว ก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเลยพี่น้องเลย ก็ท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่เฮ็ดแบบนี้ก็เฮ็ดได้ครับ เฮ็ดน้อยๆเอาเจาะก็พอพี่น้องเฮ็ดทดลองเบิ่งอันนี้เป็นแปลงทดลองครับ ถ่ายอีกมุมหนึ่งพี่น้อง นี่นะครับอยู่หลังบ้านครับอยู่หลังบ้านน้อยๆ ลองเฮ็ดเบิ่งได้อพี่น้องเด้อ นาแปลงน้อย กับผสมผสาน ทั้งกบทั้งปลาแหละครับอยู่ในนี่ ลองเอาให้อีกเบิ่ง ให้หม่องใดก็มาหม่องหันนะครับ นี่ครับปลา หลายครับ ปลาดุกตัวใหญ่ครับพี่น้อง อยากลาบมาซีดเบ็ดเอาเลยครับอยู่ใกล้ๆ คิดว่าได้ผลอยู่ระดับหนึ่งครับพี่น้อง เขาเฮ็ดทดลองเบิ่ง โน่นเสียงกินเหยื่อเสียงปลากินเหยื่อเลยพี่น้องจับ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  พื้นที่ก็ประมาณ3 คูณ 4พี่น้อง ก็แค่ขุดดินลงครับถ้าจะดีขุดดินลงลึกจักน้อยนะพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดเฮ็ดตามครับ ได้ผลครับ ข้างๆก็มีทั้งต้นกล้วยต้นข่า คันลาบปลาดุก ก็มีข่าก็มีครับ ทุกอย่างครับบ่ต้องไปซื้อเขา เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อัปเดต หอยเชอรี่พี่น้อง ในกระชังนี่มีกบกับหอยเชอรี่ครับ อันนี้ก็ ทดลองคือกันครับนี่ ครับหอยเชอรี่ ไข่หลายครับ ไข่ไว้ข้างครับ กบก็มีครับกบตัวใหญ่ครับนี่ ตอนนี้บ่ออกครับกินอาหารอิ่มแล้ว กบอยู่ใต้นะครับกบ ครับ กบอยู่ใต้กระเบื้องนี่พี่น้อง ข้างนู้นก็เป็นหอยเชอรี่ครับไข่มันนะครับ อยู่ข้างล่างอยู่ใต้ ต้นจอกนี่เยอะเลยครับพี่น้อง ไข่ กบกบกบออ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 บ ห้องนะครับออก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  ดูนะครับออกมาแล้วออกมาโชว์ครับพี่น้อง ลองเห็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็ซื้อมาตรฐานเพิ่นมาครับนี่ รู้สึกสิ100 กว่าบาทนี่ครับ ข้างล่างก็สิมีผ้าใบ เอาน้ำใส่ ตัวหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ หัวโพโวอยู่ ครับมื้อนี้ได้มาอัปเดตสวนเกษตรยายแดงให้เบิ่งน้ำพี่น้อง เนี่ยอยู่เนี่ยกินก็มีหลายครับ ต้นพริก ต้นพริก ใบกะเพรา นี่ต้นข่าครับนี่ บักพริกครับ มักบักพริกอย่างนี้เหมือนครับ ปลากล้วยครับนี่ปลากล้วย ครับพี่น้องสำหรับคลิป <coughs> อัปเดตสวนเกษตรยายแดงก็ ฝากท่านผู้ชมไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง ว่าสิอัปเดต นาแปลงน้อยให้เบิ่ง บังเอิญไปเจอแจ็คพอตครับพี่น้อง ได้เห็ดปวกมาแกงพร้อมครับ หลังบ้านยายแดง จะแม่นฟุกคักนะพี่น้องเลย <laughs> พอดียับเช้าผมหาแนวกินกำลังหาแนวกินอยู่พี่น้องได้เห็ดปวกไปแกงพอดี เจอแก๊กพอตพี่น้องได้เห็ดปวกไปแกงพอดีเลยครับ มาหน่อยก็นอนเฝ้าโอ้ น้องกิมมี่ครับน้องกิมมี่ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ อัปเดตสวนยายแดงกับฝากไว้ซ้ำนี่เลยพี่น้อง ชอบกดไลค์ได้กดแชร์ให้ช่องทิดของออนทัวร์ในเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ